ครับนี่คือการทดสอบเบื้องต้นนะฮะของเครื่องอัดกระป๋องครับเดี๋ยวเราจะทำการ test ในขณะที่เราไม่มีกระป๋องครับก็จะประกอบไปด้วยสองด้านนะครับก็คือด้านด้านซ้ายด้านขวาครับสามารถอัดกระป๋องได้โดยการสลับกันโดยใช้ระบบ pneumatic กระบอกลมนะฮะในการอัดนะครับเราก็จะมีในส่วนของตัวควบคุมนะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีระบบควบคุมพร้อมระบบเซ็นเซอร์นะครับที่เราได้ calibrate ไว้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ทำการใส่ค่าเข้าไปเพื่อนะครับกำหนดจังหวะการหล่นของกระป๋องนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระบอกลมในนี้เดี๋ยวเราจะทำการ test นะฮะโดยการใช้แบบเครื่องเปล่าก่อนนั่นเองครับขั้นแรกครับก็มึงยากครับเดี๋ยวเราทำการเปิดสวิตช์นะครับตัวเครื่องครับ เมื่อเปิดสวิตช์เข้ามานะครับตัวเครื่องของเราก็จะบูตระบบขึ้นมาครับอันนี้ก็จะเป็นค่าของตัวเซนเซอร์นะครับที่เราได้ทำการเซตเอาไว้นะครับในนี้สถานะตัวเครื่องตอนนี้ stop อยู่นะครับแล้วก็ max ก็คือค่าเซนเซอร์เราตั้งไว้สิบก็สามารถปรับได้ในซอฟต์แวร์เพื่อทำให้ในการปรับนะครับจังหวะในการไหลของตัว กระป๋องนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะทำการ test โดยการใช้เครื่องเปล่านะครับแล้วก็กดปุ่ม start ครับตรงนี้ อ่านะครับเซนเซอร์ก็จะ ก็จะเห็น solenoid นะครับงานทำงานนะครับทีนี้เราเปิดลมเข้าไปแล้วถังลมก็จะประมาณนี้นะครับอ่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าปั๊มทำงานนะครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบการ test นะ จะเห็น มันทำทำงานสลับไปสลับมานะครับอันนี้กระบอกลมมันจะใหญ่ครับทีนี้มันจะใช้ลมเยอะนิดนึงครับ ถ้าเกิดลมเต็มๆเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้หน่อยนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเปล่านะครับการ test ในส่วนของตัว pneumatic กระบอกลมนะครับ ถ้าเครื่องทำงานครับไฟก็จะติดแต่ว่าถ้าเกิดเรา กดปุ่มนี้ครับก็เป็นการ stop นะครับตัวเครื่องก็จะหยุดนะครับตรงส่วนนี้ รอดูอีกทีครับ อ่าเครื่องก็ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่กระป๋องดูนะครับกระป๋องนี้มันอาจจะมีการติดบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวถังทึบนะครับจริงๆต้องเป็นตัวถังโปร่งครับเพื่อสามารถที่จะขยับกระป๋องได้นะครับกระป๋องที่เรา test เราก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่กระป๋องสักครู่หนึ่งครับผม อ่า stop ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดถังลมก่อนนิดนึงนะครับ อ่าเพื่อไม่ให้ตัวกระบอกลมมันแข็งนะครับเดี๋ยวมันจะปรับไม่ได้นะครับเดี๋ยวใส่กระป๋องสักครู่ครับ ครับหลังจากเราใส่กระป๋องไปแล้วนะครับอ่านี่ใช้กระป๋องในการปรับแต่งค่อนข้างเยอะถ้ามันเลยเหลือประมาณแค่นี้นี่ผมใส่สองฝั่งไปแล้วนะฝั่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งด้านนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ข้างในก็ใส่นะครับอ่า นะครับนี่ก็ใส่ไปเรียบร้อยทีนี้นะครับปั๊มลมทำงานเรียบร้อย ตัวเครื่องนะครับเปิดทำงานโอเคครับเดี๋ยวลองอัดกระป๋องดูแต่ว่ามันอาจจะมีจังหวะการติดบ้างนะครับเพราะว่ามันต้องใช้กระป๋องเยอะในการ test ซึ่งมันก็จะมีโอกาสติดเพราะว่าตัวกระบอกลมเนี่ยมันมันมันหลีความเร็วไม่ได้เพราะมันต้องกำหนดจังหวะนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมเปิดวาล์วลมแป๊บ นะครับ อ่าก็อัดอยู่ข้างในครับอ่าหล่นมาแล้วครับ บางทีมันอาจจะต้องอัด นะครับ อาจจะต้องอัดหลายรอบนะครับเพื่อให้มันไหลออกมานะครับเพราะว่ากระบอกลมมันใหญ่มันจะใช้พลังงานลมเยอะฉะนั้นเนี่ยกระป๋องที่มันอัดเนี่ยมันอาจจะไม่ ไม่ไม่บีบสักทีเดียวนะครับเพราะว่าช่องข้างในมันนิดเดียวนะครับ อ่าเราต้อง ต้องจัดนิดนึงนะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการเทสคร่าวๆนะครับ ครับสำหรับตัวเครื่องอัดกระป๋องครับแต่ว่าถ้าเกิดก็จะมีคลิปอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ใช้กระป๋องเยอะกว่านี้ครับมันก็จะมีโอกาสการหล่นออกมามากกว่านี้นะครับครับสวัสดีครับ